ก็เลยมีการเอามาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะตอนที่คุยกันเนี่ย มันจะมีอะไรมากกว่าเรื่องของ สินค้าธรรมดามันมีเรื่องของสินแร่เข้ามาเกี่ยวข้อง อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีแร่ธาตุ มากมายนะ มีทองแดงมีนิกเกิลแล้วก็มี rare earth ด้วยทรัมป์ยังไม่ได้พูดนะว่าดีลที่เพิ่งทำไปเนี่ยมันครอบคลุมการที่สหรัฐเข้าถึงสินแร่ในอินโดนีเซียหรือไม่อย่างไรแต่การออกมาพูดแบบนี้ก็ทำให้ถูกตีความได้ว่าเรื่องสินแร่โดยเฉพาะทองแดงของอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐกับอินโดนีเซีย บรรลุดีลกันได้ นะเราพาไปดูนิดหนึ่ง อันนี้คืออำนาจต่อรองของอินโดนีเซีย นะเราจะได้ดูว่าเรามีอำนาจต่อรองอะไรบ้าง อินโดนีเซียมีทรัพยากรแร่ที่สำคัญต่อเทคโนโลยีและพลังงานสะอาดหลายอย่างเช่นนิกเกิล copper ดีบุก แต่ที่ผ่านมาเนี่ย อินโดนีเซีย ห้ามการส่งออกแร่นิกเกิลมาหลายปี แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐแล้วก็ประเทศคู่ค้าอื่นๆนิกเกิลเอาไปทำอะไรนิกเกิลเป็นส่วนประกอบสำคัญในแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน ซึ่งสำคัญในอุตสาหกรรม Defense อุตสาหกรรมกลาโหมแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ โดย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทรัมป์เพิ่งจะพูดถึงเรื่องทองแดงหรือนิกเกิลทรัมป์บอกว่าสหรัฐมีแผนจะเก็บภาษีนำเข้าทองแดงที่50%มีผล1สิงหาคม ซึ่งมาตรการนี้ ถ้าเกิดทำเนี่ยก็จะกระทบต่อการส่งออกทองแดงของอินโดนีเซียไปที่สหรัฐ แต่ว่าเว็บไซต์ข่าว Politico ของสหรัฐบอกว่าเมื่อวานนี้ทรัมป์ได้พูดเป็นนัยๆว่าสหรัฐอาจจะเพิ่มการนำเข้า copper หรือทองแดง แล้วก็แร่มีค่าอื่นๆแต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม สหรัฐก็ต้องการ copper ต้องการนิกเกิลมากๆนะจากอินโดนีเซียถามว่าสหรัฐมีหรือเปล่าสหรัฐมีเหมืองแร่ทองแดงส่วนใหญ่อยู่ในรัฐแอริโซนาแต่ว่า มันไม่พอทองแดงที่ สหรัฐผลิตได้แต่ละปีเนี่ยคิดเป็นแค่ 50% ของที่ต้องใช้ในประเทศก็คือที่เหลือต้องนำเข้ามา เพราะฉะนั้น พอนำเข้าเนี่ยแหล่งที่สหรัฐนำเข้ามากที่สุดคือที่ไหน แคนาดา เปรู DR คองโกแล้วก็เม็กซิโก อันนี้คือเกม เพราะว่า สหรัฐเนี่ยฟาดงวงฟาดงากับเม็กซิโกและแคนาดามากเนื่องจากมีพรมแดนติดกันแล้วก็ เกรี้ยวกราดมากว่าแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยปล่อยให้ยาเสพติดเฟนทานิลเข้ามาปล่อยให้ผู้ลี้ภัยเข้ามาแล้วก็เหมือนกับแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยทรัมป์เล่นหนักแล้วเล่นเกมยากเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด ตกลงกับแคนาดาและเม็กซิโกไม่ได้สักทีเนี่ย ก็จะ ไม่มีทองแดงเข้ามาซึ่งตัวเองต้องใช้อีก 50% เพราะฉะนั้นการทำดีลกับอินโดนีเซียได้คือเป็นการ เปิดทางไว้เขาเรียกเป็น backup plan ว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องทะเลาะกับแคนาดาและเม็กซิโกต่อเนี่ยฉันก็ยังมีทองแดงจากอินโดนีเซีย นะนี่คือการคิด strategy เหมือนกับว่า ถ้าพี่นาทะเลาะกับน้องใหม่ พี่นาก็ต้องหาทางออกว่า มีอะไรที่เราพึ่งน้องใหม่อยู่บ้างวะถ้าเราไม่คบกันแล้วเนี่ยเราจะไปเอาอันนี้จากไหน หาทางออกไว้ทำนองนี้นะตอนนี้สหรัฐมีทางออกเรื่องทองแดงแล้วก็คืออินโดนีเซียแล้วทรัมป์พูดเองเมื่อสักครู่นะ แปลว่าทรัมป์สามารถลดการพึ่งพาแคนาดาได้ ซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างแคนาดากับสหรัฐก็ไม่ดีระหองระแหงมาก แล้วก็ดีลการค้าก็ยังไม่จบ ซึ่งการดีลกับอินโดนีเซียได้แล้วได้ทองแดงเนี่ยก็จะทำให้ทรัมป์ สบายใจได้ขึ้นนิดนึงว่าต่อให้ยังดีลกับแคนาดาไม่ได้ทองแดงก็ไม่ขาดแคลน มีความเห็นจากจอห์นแลงนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสด้านนโยบายความมั่นคงทางเศรษฐกิจของเอปโซ ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ให้สัมภาษณ์กับนิเกอิเอเชียนะคะซึ่งก็เป็นนิตยสาร ของญี่ปุ่นบอกว่าการที่ทรัมป์พูดเรื่องทองแดงขึ้นมาตอนให้สัมภาษณ์ อาจหมายความว่าทองแดงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับอินโดนีเซีย แลงบอกด้วยนะคะว่าเมื่อมองจากข้อเท็จจริงว่ามีความกังวลเพิ่มขึ้นอย่างมากต่อเรื่องการจัดหาแหล่งแร่สำคัญต่างๆข้อตกลง
How is it going?
ใดๆที่ทรัมป์กำลังจะทำกับประเทศต่างๆ
But they haven't found it.
ถ้าประเทศนั้นมีแหล่งแร่ มีวัตถุดิบที่สหรัฐต้องการอันเนี้ยน่า
But have they found it yet?
จะเป็น
We made a deal with Indonesia. I spoke to their really great president, very popular,
อำนาจ หรือสิ่งที่ใช้ในการเจรจา
strong, smart. And we made the deal.
นะ
We have full access to Indonesia, everything.
คือการเจรจาเนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จ มันขึ้นอยู่กับ ว่า
As you know, Indonesia is very strong on copper,
เรามีอะไรบ้าง
but we have full access to
แล้ว สหรัฐจะยอมแลกกับของของตรงนั้นของเราหรือเปล่ากรณีอินโดนีเซียเขามีทองแดง
They are
เขามี rare earth เขามีนิกเกิลซึ่งสหรัฐต้องการถ้ายังตีกับแคนาดาอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าอินโดนีเซียก็มีอำนาจต่อรองประมาณหนึ่ง ไม่ได้ถูกบทขยี้มากนักนะ นักวิเคราะห์คนนี้ก็บอกว่าแร่เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นสำคัญในการเดินหน้าข้อตกลงระหว่างอินโดนีเซียกับสหรัฐ อีกตัวหนึ่งนะนอกเหนือจากทองแดงนิกเกิลแล้วก็คือ rare earth rare earth นี่ เขาบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ย แหล่งสำรองน่าจะเยอะมากแต่ว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิต rare earth ของอินโดนีเซียยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นยังพัฒนาไม่เต็มที่ ซึ่งรัฐบาลอินโดนีเซียตอนนี้พยายามที่จะเปิดอุตสาหกรรมนี้ด้วยการพิจารณาให้ใบอนุญาตทำเหมืองแร่เอิร์ธนะและ rare earth ซึ่ง ภูมิภาคที่มี rare earth มากที่สุดในอินโดนีเซียก็คือทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราและทางตะวันตกของจังหวัดสุลาเวสี แต่ด้วยความที่อินโดนีเซียยังทำแผนที่การสำรวจธรณีเคมียังไม่เสร็จและการสำรวจแร่ก็ไม่ได้มากเท่ากับจีนและออสเตรเลียก็เลยยังทำให้ไม่ได้เห็นภาพชัดเจนว่าแหล่ง แร่ rare earth ของอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดการสำรวจจุดค้น ทำได้อย่างสมบูรณ์ อินโดนีเซียอาจจะกลายเป็น player สำคัญในอุตสาหกรรม rare earth ที่กำลังกลายเป็นจุดร้อนในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน เพราะว่าตอนนี้สหรัฐพึ่งจีน คือ หายใจด้วยตัวเองได้ไม่เต็มที่เพราะว่า อุตสาหกรรมทุกอย่างที่มันขับเคลื่อนด้วย ระบบ automation เนี่ย มันต้องมี rare earth เป็นส่วนประกอบ แล้วสหรัฐเนี่ยนำเข้า rare earth จากจีน จีนเป็นผู้ผลิต rare earth ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถามว่าสหรัฐมี rare earth ไหมมีแต่เขาไม่ ทำ
You bring the ore up out of the ground,
เพราะ ว่ามันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาก แล้วก็เอามา
they grind it and melt it into a fine powder.
จากจีนแล้วจีนก็มาทำแถวบ้านเราเห็นปะ
So when you feel it, you can tell it's a
แถวว้า
charcoal rock.
ที่ลงมาแม่น้ำกกอันนั้นแหละ มันเป็นกระบวนการสกัดที่สกปรกมากสกปรกในแง่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากแล้วถ้าไม่มีการบริหารจัดการอย่างในว้าเนี่ยมันอยู่ในเขตที่แบบ
These
ไม่มีใครควบคุมไม่มีมาตรการทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปล่อยสารพิษลงแม่น้ำกกของเรานะอันนี้คือประเด็นที่มันเชื่อมโยง
rocks,
กันมากๆเพราะฉะนั้นกรณีของอินโดนีเซียก็จะเป็นความหวังของสหรัฐ ถ้าสหรัฐจะลดการพึ่งพา rare earth จากจีน ในอนาคต ตอนนี้จีนควบคุมการผลิต rare earth 70% ของทั้งโลก แล้วก็ตอนที่ทรัมป์กับ จีนทำการตอบโต้ขึ้นภาษีกันไปมาจนถึง100 กว่าเนี่ยก็มี rare earth เป็นหมากตัวสำคัญก็คือจีนระงับการส่ง rare earth ไปที่สหรัฐ แล้วหลังจากนั้นก็ ไปคุยกันที่ลอนดอนกับที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็บรรลุข้อตกลงกันได้เมื่อเดือนมิถุนายน หลังจากจีนตกลงผ่อนคลายการส่ง rare earth ให้กับสหรัฐแล้วก็สหรัฐก็ถือไพ่อีกใบที่จีนต้องพึ่งพาก็คือสหรัฐคุมชิปไว้นะ คือสงครามในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นสงครามเรื่องของชิปแล้วก็พวกแร่ธาตุพวกเนี้ยนะ ตอนนี้ ยักษ์ใหญ่เขากำลังผ่อนปรนกันอยู่เพราะว่ารู้ว่ายังต้องการซึ่งกันและกันอยู่แต่ว่าในอนาคตเนี่ยทรัมป์มองไว้แล้ว ว่า ฉันต้องอยู่ในสถานะที่ทิ้งจีนได้โดยที่ไม่ต้องแคร์มากนะเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียก็กลายเป็นหมุดหมายที่สำคัญอันหนึ่ง โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังอินโดนีเซียได้รับจดหมายจากทรัมป์แจ้งเรื่องกำแพงภาษี เว็บไซต์ข่าว Straits Times ของอินโดนีเซียรายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่รัฐบาลอินโดนีเซียคนหนึ่งซึ่งไม่มีการเปิดเผยชื่อระบุนะคะว่ารัฐบาลอินโดนีเซียกำลังมีแผนใช้แหล่งแร่หายากและจุดที่ยังไม่มีการสำรวจพัฒนาที่มีอยู่จำนวนมากเป็นข้อต่อรองเพื่อขอลด ภาษีศุลกากรของสหรัฐก่อนเส้นตาย มันก็เลยกลายมาเป็นสูตรนี้ 0 19 และ สินค้าสวมสิทธิ์ก็คือประเทศที่มาสวมสิทธิ์บวก19ถามว่าเปรียบเทียบกับเวียดนาม ก็ดีกว่านิดหนึ่งเพราะเวียดนามเจอ20